สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลยจ้า วันนี้ไปงานวันเกิดนะคะนี่ มาเด้อมาเด้อพี่ปีไปละตี ไปงานอีเวนต์ครับ บ่ ตุ้งนุ่งตุ้งนุ่งตุ้งนุ่ง ไปแล้วไปแล้วให้ดูบั้นท้ายนะคะเนี่ยเอาชุดเอียงชุดเอียง เอียงข้างใดเนี่ยมึงได้ไหมข้างใดมันยาวมันสั้น เท่ๆเลยครับ เชิบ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 เลย คนเก่งคนเก่ง ขอให้นะโมเป็นช้างที่สง่างามโดยชุดเฮงๆปังๆนะคะนี่ชุดสีแดง แต่งหล่อวันแรกของปีนะคะนี่ มาบ้านใครเอ่ย
ไปนี่นะครับ ไปทางไหน
มาแล้วมาแล้ว คนดังคนดัง นี่ค่ะ มีเพื่อนๆนะคะ นี่ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ แม่เล็กกี้นะคะนี่ Happy Birthday
โตเลยเอาโตมาแล้วโตเลยโอ้ตรงนี้ละ ไปแล้วไปแล้ว
ชุดละละ
ถอยถอยถอย ชวนแขก โตเลยเอาโตเลย เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า เดี๋ยวหน้ามาทันเปิดจะบ้าวิ่งมาทำไม ชวนแขกไปกินผลไม้เลยนี่ พี่ไป
โอ๊ยลืมหมวก มาแล้วมาแล้วค่ะนี่พี่อุ้มแล้วก็พี่บุญครองนะคะนี่แล้วก็พี่ปีนะคะนี่
โอ้ไปหลายงานครับอยู่ในค่าย ไปบุญไปแล้วก็ ไปแล้วไปแล้ว
อ่าฮะเล่นขี้ดินแล้ว
ไป
ต่องานใหม่อีก
รับเจ้างานครับ
โอ้งานหลาย
งานหลาย
เออนี่ก็ตะเลิดไปต่องานใหม่อีก
งานบ่ได้ไปรับกันดิไปรับกันดิ
งานนี้หยัง
แล้วแต่ว่าไปอยู่แหละ
งานหาปลาดิ
ไปตึงแหบ่
เอองานหาปูหาปลานั่นได้อยู่
ตึงแหบ่คนบ่เก่งเอาตึงแห
อันนั้น อ่ะงงที่เวลาบัดพญามบ่มาไม่ได้แต่โตใหญ่ๆบัดยาม
อุ้ยอุ้ย
แม่ซี่มาได้โตซ้ำนี่เพิ่นว่า
แต่งมหอยแค่แน่เนาะถ้าตึกแหบ่เก่งว่ะแต่งมหอยบ่ได้
แสดงตอนดิ
นะจะเฮ็ด
แม่น
อะ
ไปโชว์เดินพาเหรดท่านเดินพาเหรดเขาอยู่5 โมง5 โมง
โอ้พี่อุ้มเนี่ยก็โตงามแล้วว่ะ เสียอิ่งงามแต่ว่าโอ้เสียสายเดียวนี่แน่นอนนะตัวไหนที่ว่า
เป็นจริงๆแล้วเนาะ
แม่กินอะไรเนี่ย
เอาแล้วโมของมาตุ่มกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โมหอมโมหอมมาอยู่รวมตัวกัน
เมียน่ะไหวไหมเมียน่ะไปที่ถามกันตอนจะได้มื้อคืนย่านผู้บ่ย่านผู้บ่
บ่มีเหลือ
แต่เงี้ยๆแล้วของเขาทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ตื่นแนวโพโวเพเวเลยแล้วนะโมเอาไปยืน
นั่นน่ะยังเดี๋ยวห่วงเอาห่วง
ถ่ายรูปแพ็คคู่ดิ ถ่ายรูปแพ็คคู่นี่
ดูว่าเป็นโยเป็นน้องจะมาสู้
อ่ะยิ้มห่วงไอ้
อ้าวการแสดงนะครับนี่เพราะว่าคนเคยงามเอางาม
อ้าวโชว์โชว์
ไปมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มาให้แม่ๆก็เลยโชว์กันเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขาขาน้ำ
เอาดีๆเดี๋ยวไป
เอาเพลงมวนๆแน่ปากคนไงสาวแหล่สาวแหล่
เอาเอา วุ่นวุ่น
ไปไปไปเออเยี่ยมไป
สาวเหล่เป็นยังหันตูดหันก้นเนาะสาวเหล่บาดนี้
อ๋อได้ครับ พี่แม่ๆยกพี่
เออวันนี้เต้นโชว์ต้อนรับปีใหม่เลยค่ะ
เดี๋ยว มานะสาวแหล่แล้วใจเย็นๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จัดให้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเบาๆจัดให้
เดี๋ยวเอาไอ้
เดี๋ยวกำลัง
แต่มันทุ่งมันขึ้นอยู่
สาวเหล่เนาะถึงใจเนาะสาวเหล่นี่ถือใจ
มาเลย
สาวแหล่เบิ
ใจสาวแหล่เนาะ
แห้ง
ดทุ่งเบิดขึ้น
หนีบ่ได้ครับสาวแหล่ต้องไปทางไหนก็ไปน้ำครับ
โอ้ สาวแหล่เบิดทุ่งเบิด
มาเลย
ไปทางไหนไปน้ำครับ
ขึ้น
มักแห้งเหล่เล่นี่
สาวแหล่สาวแหล่
โอ้ย
ลาเลี้ยงขายหลายรอบ
ดีกลับเด้งกันหลายรอบ
เนี่ยเบื่อบ่มาบ่
เมียเผลอกับเอาไว้หลังเมียเผลอเอาไว้หลัง
ถอยถอยถอย
เอา
ที่ราคาช็อปหยุดโลกส่งท้ายปีที่บิ๊กซีเวียเฟรชหมูเนื้อแดงเพียงกิโลละ 108 บาทรีจอยแชมพูและครีมนวดซื้อ
เอามาโชว์โชว์โชว์เอาโชว์หมุนห่วงมึง
1 แถม 1 สมาชิกบิ๊กพอยต์ช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที
พี่มิ่งเก่งหลายแล้วเออไงซ้ำพี่อุ่มเลยเนาะล่ะ
280 บาทถึง 1 มกราคมนี้ช็อปหยุดโลกที่บิ๊กซี
โมใหญ่แห้งโอ้อันมิ่งใหญ่แห้งไง
บ่อน มิ่งแหม่ใหญ่แห้ง
เดี๋ยว
ตั้งถูได้ใหญ่เอาใหญ่เอา
รอสตาร์ทก่อน
มังนะโมกันเครื่องนึง
เอาไปดิเอาไปดิ พ่อไปดิ เอาไปพี่กันเดี๋ยวฟ้องเครื่องไว้
สาวเหล่สาวเหล่แล้ว
เอา ไป
มักแห้งค่ะนี่สาวเหล่นี่ แย่กันแล้วเอา <laughs> ไปเบียดพี่แล้วอ้วนเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกเด้อไม่ค่ายออกเด้อ เอ้ยออกเด้อ ยางมาเรื่อยแล้วเด้อ เฮ้ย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 
ตามได้ตามได้ เด้อต่อไปต่อมันเด้อ
นั่งบ่ได้บูจักสินั่งงงแล้วงงแล้ว
สาวแหล่ผู้สาวแหล่
เออวันนี้ต้อนรับปีใหม่ค่ะมื้อนี้ เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> พ่อแม่สิได้จ้างลงบ่มื้อนี้ งงแล้วอ้วนงงแล้วค่ะนี่ ห่วงเด้อห่วงเด้อ แม่เด้อแม่เด้อโอ้ยมุนอือปุ๋ยเลยบาทดิ มีแต่คนมันๆเลยค่ะนี่ หุ่นเอ้ยเบิ่งนี่ หุ่น เห็นพี่อุ้มเต้นเต้นคือพี่อุ้มแน่บาดนี้ เอ้ยเอ้ยม่วนหลายม่วนหลาย ซ้ายขาซ้ายขวาน้ำ เต้าเต้นสลับขาเสียเต้นสลับ นี่ มาแล้วมาแล้วคณะเลี้ยงอีลานนะคะนี่ เลี้ยงอีลานเลี้ยงอีลาน เนี่ยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ